สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูกาญจนา กันทสานะคะ รายวิชาสุขศึกษา 6 ค่ะ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้เรามาพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 11 เรื่องของการออกกำลังกายเพื่อการสร้างเสริมสุขภาพค่ะ สำหรับตัวชี้วัดนะคะนำหลักการความรู้และทักษะในการเคลื่อนไหว กิจกรรมทางกาย การเล่นเกม และการเล่นกีฬาไปใช้ในการสร้างเสริมสุขภาพอย่างต่อเนื่องเป็นระบบค่ะ สำหรับเนื้อหาสาระนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะเรียนรู้ในเรื่องของการสร้างเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกายนะคะ ซึ่งเราจะพูดถึงใน2เรื่องก็คือการบริหารร่างกายในชีวิตประจำวัน และการบริหารร่างกายในน้ำค่ะ การสร้างเสริมสุขภาพนะคะ หมายถึงกระบวนการเพิ่มสมรรถภาพ ให้คนเรามีความสามารถในการควบคุมดูแลให้สุขภาพที่ดีขึ้น การเคลื่อนไหวต่างๆ ตลอดจนกิจกรรมทางกาย การเล่นเกม รวมถึงการเล่นกีฬาก็ล้วนแต่มีประโยชน์กับตัวเรานะคะ สามารถที่จะนำไปเป็นเครื่องมือในการสร้างเสริมสุขภาพได้ การสร้างเสริมสุขภาพด้วยการออกกำลังกายจะมีอยู่ 3 ลักษณะดังนี้นะคะ 1 ก็คือการออกกำลังกายแบบยืดหยุ่นค่ะ ก็คือการทำท่าทางต่างๆ เพื่อยืดกล้ามเนื้อเส้นเอ็น ให้คลายออกจากแนวของกล้ามเนื้อหรือเส้นเอ็นเดิมนะคะ เพื่อให้ได้ผลดีส่วนใหญ่เราจะทำท่าค้างนะคะ ค้างไว้นะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ อาจจะนับ 1 ถึง 10 ก็ได้นะคะ การทำท่ายืดเหยียดกล้ามเนื้อแล้วก็เส้นเอ็นหลายๆส่วน ก็จะเป็นผลดีนะคะ เราก็สลับกันนะคะ เช่นการเล่นโยคะ หรือการรำไทเก๊กนะคะ 2 การออกกำลังกายแบบแอโรบิกนะคะ หรือ แอโรบิกเอ็กซ์ไซส์ ก็เป็นการออกกำลังกาย อย่างต่อเนื่องนะคะ เป็นการเพิ่มการใช้ออกซิเจนในกระบวนการเผาผลาญอาหาร เพื่อให้เกิดพลังงานของร่างกายนะคะ เมื่อต้องใช้ออกซิเจนมากขึ้น ระบบการ หายใจและระบบการไหลเวียนเลือดก็ต้องทำงานเพิ่มมากขึ้นนะคะ การออกกำลังกายแบบนี้นะคะ จะเป็นการฝึกความอดทนของปอดและหัวใจนะคะ เช่นการวิ่งระยะไกลนะ การเต้นแอโรบิก การว่ายน้ำอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นการใช้ออกซิเจนในการเผาผลาญ อาหารทำให้เกิดพลังงานไปเรื่อยๆอย่างต่อเนื่องนะคะ ประเภทที่3นะคะก็คือการออกกำลังกายแบบ anaerobic ค่ะ นะคะ anaerobic exercise นะคะเป็นการออกกำลังกายที่แรงแรงมากนะคะ ใช้พลังงานโดยไม่อาศัยออกซิเจนนะคะเราเรียกว่า an คือไม่นะคะ ส่วนใหญ่จะอาศัยสารเคมีภายในร่างกายนะคะ เป็นลักษณะที่เฉพาะหรือมีวัตถุประสงค์เฉพาะในการออกกำลังกายนะคะเช่นการยกน้ำหนักเพื่อเพิ่มน้ำหนักนะคะการวิ่งด้วยความเร็วสูงระยะสั้นเพื่อแข่งขันวิ่ง50เมตรวิ่ง100เมตรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่ต้องใช้ออกซิเจนนะคะทำงานที่หนัก ให้สำเร็จไปในระยะเวลาหนึ่งเลยนะคะ สำหรับในการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพใน หน่วยการเรียนรู้นี้นะคะเราจะพูดถึง2อย่างก็คือการบริหารร่างกายในชีวิตประจำวันและการบริหารร่างกายในน้ำนะคะซึ่งการบริหารร่างกายด้วยท่าง่ายๆเมื่อมีโอกาสต่างๆนะคะเช่นตอนเช้าตอนเย็นหรือก่อนอาบน้ำนะคะเดี๋ยวเราลองมาดูว่าถ้าก่อนอาบน้ำเนี่ยเราสามารถที่จะออกกำลังกายอย่างไรได้บ้างนะคะโดยใช้อุปกรณ์ที่น้อยนะคะอาจจะมีผ้าขนหนูอย่างเงี้ยนะคะ ลองมาดูนะคะท่าที่1ก็คือท่าบิดตัวนะคะนั่งคุกเข่า ก้นอยู่ที่ส้นเท้านะคะมือทั้งสองจับผ้าขนหนู ไว้นะคะชูขึ้นเหนือศีรษะบิดตัวไปข้างซ้ายข้างขวาอย่างช้าๆอันนี้ก็จะบริหารกล้ามเนื้อส่วนเอวแล้วก็สีข้างนะคะท่าที่2ก้มแตะท่าคุกเข่านะคะนั่งคุกเข่ามือจับผ้าขนหนู เหนือศีรษะค่อยๆก้มตัวลงช้าๆนะคะแล้วก็แตะพื้นข้างหน้านะคะแล้วก็โก่งยืดตัวขึ้นช้าๆกลับเท่าทั้งหน้าคุกเข่า นั่งในท่าคุกเข่าเหมือนเดิมนะคะอันนี้ลดความปวดเมื่อยของลำตัวแล้วก็หลังได้ ท่าที่3ยกตัวเป็นมุมแหลมนะคะก็คือนั่งเหยียดเท้าทั้งสองไปข้างหน้ามือจับผ้าขนหนูตึงแล้วค่อยๆเอนลำตัวไปข้างหลังยกขาทั้งสองขึ้นจากพื้นเข้าไปในวงแขนนะคะ จนลำตัวทำเป็นมุมแหลมแล้วก็อยู่นิ่งๆประมาณ10วินาทีหรือให้นานที่สุดนะคะอันนี้ช่วยเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องนะคะหรือการยืดเหยียดของขาน่องแล้วก็ปลายเท้านะคะต่อไปท่าที่4บิดลำตัวท่ายืนนะคะยืนแยกเท้าห่าง1ช่วงไหล่นะคะมือจับผ้าขนหนูเหนือศีรษะแล้วก็บิดไปข้างซ้ายและข้างขวานะคะอันนี้ช่วย เรื่องของลำตัวท่อนบนให้หายปวดเมื่อยได้นะคะท่าที่ 5 ก้มแตะในช่องขานะคะยืนแยกขาย่อเข่าเล็กน้อยก้มพับตัวไปข้างหน้าให้ศอกลงมาใต้ช่องขาแล้วก็เปลี่ยนนะคะอีกข้างหนึ่งเช่นเดียวกันอันนี้สร้างความอ่อนตัวและปวด เมื่อยหลังได้นะคะ ท่าที่ 6 ยกขาข้าม จับผ้าขนหนูค่อยๆย่อตัวแล้วก็ยกขาข้างหนึ่ง ข้ามผ้าขนหนูนะคะแล้วก็ลงน้ำหนักมาข้างหน้านะคะแล้วก็เปลี่ยนทำอีกเท้าข้างหนึ่งนะคะอันนี้เป็นฝึกเรื่องของการประสานงานระหว่างกล้ามเนื้อกับประสาทนะคะต่อไปท่าเอนตัวด้านข้างนะคะอันนี้ยืนแยกขานะเอนลำตัวไปข้างซ้ายนะคะยกแขนข้างขวานะคะเหนือศีรษะแล้วก็เปลี่ยนนะคะเอนตัวไปข้างขวานะคะยกแขนข้างซ้ายขึ้นนะคะอันนี้บริหารลำตัวด้านข้างนะคะ ท่าที่8นะคะยกตัวท่อนบนนะคะอันนี้นอนคว่ำนะคะมือทั้งสองไปข้างหน้ายกตัวขึ้นมือก็ประสานไปที่ท้ายทอยนะคะหรือยกมาข้างหลังเหนือสะโพกก็ได้นะคะอันนี้บริหารกล้ามเนื้อหลังและคอนะคะ ท่ายกเหวี่ยงขานะคะอันนี้นอนหงาย ยกแขนขึ้นระดับไหล่นะคะขนานกับ วางกับพื้นนะคะ ยกขาขึ้นนะคะ แล้วก็เหวี่ยงสลับยกสูงขึ้นนะคะเหวี่ยงสลับนะคะเป็นท่ากรรไกรนะคะหรืออาจจะนอนตะแคงข้างก็ได้นะคะยกขาขึ้นแล้วก็เหวี่ยงสลับนะคะอันนี้นะ เป็นท่ายืดเหยียดของกล้ามเนื้อต่อไปการบริหารร่างกายในน้ำนะคะซึ่งวิธีนี้จะช่วยผ่อนคลายนะคะเรื่องใช้ บำบัดด้วยน้ำนะคะหรือเป็นการนวดด้วยน้ำอุ่นน้ำวนคนที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ หรือเป็นอัมพาตบางส่วนโปลิโอนะสามารถที่จะฝึกกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงให้แข็งแรงขึ้นได้นะคะโดยใช้ น้ำนะคะน้ำก็จะเป็นส่วนที่ จะระบายความร้อนในร่างกายด้วยนะคะจะทำให้ความรู้สึกสบายสดชื่นนะคะเมื่ออยู่ในน้ำนะคะเวลาที่เราทำท่าบริหารร่างกายเนี่ยอาจจะทำประมาณ 10-15 นาทีแล้วก็ต่อด้วยการว่ายน้ำอีกสัก 10-15 นาทีแต่ถ้าว่ายน้ำไม่เป็นก็ใช้วิธีการเดินนะคะเดินในน้ำนะคะ ได้นะคะจะทำให้รู้สึกแข็งแรงกระปรี้กระเปร่านะคะลองมาดูนะคะว่ามีท่าอะไรบ้างนะคะมีท่าลูกหมาตกน้ำนะคะก็คือพยายามลอยตัวใช้เท้าเตะมือนะคะพุ้ยน้ำเพื่อที่จะ พยุงตัวให้ลอยได้นานที่สุดนะคะหรืออาจจะใช้ท่าในเรื่องของเหมือนกับถีบจักรยานในน้ำได้นะคะอันนี้ก็จะทำให้ ได้กำลังขานะคะ ท่าที่2คือท่าดีดตัวนะคะยืนอยู่ในน้ำตื้นเสมอเอวเงี้ยหายใจเข้าลึกๆนะคะแล้วก็ย่อตัวลงไปในน้ำนะคะแล้วก็ออกแรงผลักตัวกระโดดพุ่งขึ้นมาเหนือน้ำนะคะหายใจ ออกนะคะแล้วก็ทำซ้ำกันสัก10ครั้งนะคะ ท่าที่3นะคะคูเข่าชิดอกนะคะอันนี้เราเกาะที่ขอบสระนะคะนอนหงายนะคะเสร็จแล้วเราก็งอเข่าเข้ามาชิดอกนะคะ แล้วก็เหยียดไปนะคะทำประมาณ20ครั้งนี้ก็ช่วยฝึกกล้ามเนื้อหน้าท้องได้นะคะ ต่อไปท่าต่อไปเตะขาไขว้นะคะนอนหงายจับขอบสระเหมือนกันนะคะแล้วก็วาดขาทั้งสองนะคะเข้ามาไขว้เหมือนกรรไกรนะคะทำ10ครั้งนะคะอันนี้บริหารโคนขาพลิกตัวคว่ำนะคะเตะขาทำอีก10ครั้งก็ได้นะคะต่อไปท่าแตะปลายนิ้วเท้านะคะยืนในน้ำตื้นนะคะยกขาขึ้นมานะคะขาขวามาแตะมือซ้ายนะมือขาซ้ายมาแตะมือขวานะคะทำ10ครั้งนะคะอันนี้บริหารโคนขาหน้าท้องแล้วก็กล้ามเนื้อน่องได้นะคะ ต่อไปท่ากระโดดย่อเข่า นะคะอันนี้ก็คือเหมือนอยู่ในบกอะนะคะเราก็ ให้ขาซ้ายไปอยู่ข้างหน้า งอเข่าซ้ายส่วนขาหลังก็จะเหยียดตึงนะคะสลับกันไปเรื่อยๆทำสัก10ครั้งอันนี้นะฝึกกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงนะคะต่อไปท่าบิดพับนะคะนอนหงายสองมือจับขอบสระนะคะยกเข่านะบิดไปทางขวานะแล้วก็บิดไปทางซ้ายนะคะประมาณ20ครั้งนะคะบริหาร สันหลังแล้วก็กระดูกสันหลังนะคะท่าเตะกระทุ่มน้ำนอนคว่ำจับขอบสระนะคะแล้วก็ ขาท่อนบนนะคะไม่พับเข่านะคะเตะขาเหมือนเรา ว่ายน้ำ นะคะโดยทั่วไปนะคะ หรืออาจจะพลิกตัวนอนหงายด้วยนะคะอันนี้ทำให้กระชับกล้ามเนื้อขานะคะต่อไปเดินบิดตัวนะคะน้ำตื้นนะคะสองมือประสานท้ายทอยก้าวขาขวาไปบิดตัวไปทางซ้ายยกเข่าขวาแตะศอกซ้ายนะเดินสลับกันไปเรื่อยๆ นะคะ10ครั้งนะคะอันนี้ก็ได้นะคะถ้าเหวี่ยงขา นะคะก็คือยืนน้ำระดับตื้นนะคะ ยกขาขึ้นเตะ นะคะ ข้างหนึ่งนะคะ เตะขึ้นมา 10 ครั้ง แล้วก็เปลี่ยนเป็นอีกข้างหนึ่ง 10 ครั้งนะคะ ท่าต่อไปเป็นยกขาเหมือนกันนะคะ อันนี้คือจะใช้วิธีการ ยกเข่านะคะ เข้าหาอกแล้วก็เหยียดไปข้างหน้านะคะ ยกขึ้นมาหาอกก่อน แล้วก็เหยียดไปนะคะ ทำสลับกันข้างละ 10 ครั้งนะคะ อันนี้เป็นท่าในการออกกำลังกายในน้ำนะคะสำหรับในการบริหารร่างกายก็เป็นกิจกรรมที่ทำให้ร่างกายได้เคลื่อนไหวส่วนต่างๆ ช่วยทำให้กล้ามเนื้อมีความแข็งแรง สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ จึงเป็นวิธีการสร้างเสริมสุขภาพที่ทำได้ง่ายๆ ไม่เสียเวลาไม่ต้องใช้อุปกรณ์มากนะคะ พื้นที่น้อยๆก็สามารถปฏิบัติได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูก็สรุปว่าเราพูดถึงการ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนั้นเราสามารถที่จะทำได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริหารร่างกายในชีวิตประจำวันนะคะ ด้วยท่าง่ายๆ อุปกรณ์น้อย เคลื่อนไหว ได้ช่วยให้สร้างเสริมสุขภาพได้ หรือการบริหารร่างกายในน้ำก็ได้นะคะทำให้มีความรู้สึกผ่อนคลาย กล้ามเนื้อได้ออกแรงออกกำลังกาย ร่างกายก็จะแข็งแรง ก็ฝากให้นักเรียนได้เลือกใช้นะวิธีการที่จะออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพของตนเองนะคะสำหรับในวันนี้นะคะ คุณครูมีใบงานนะคะ งานมอบหมายให้นักเรียนนั้นได้ คิดท่าทางในการออกกำลังกายเพื่อสร้างเสริมสุขภาพนะคะ ตามที่นักเรียน ถนัดหรือสนใจนะคะ คนละ5ท่านะคะ ครูจะส่งใบงานไว้ให้นักเรียนใน ไลน์กลุ่มของนักเรียนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอ พบกันเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ